ธนบัตรชนิดราคา 100 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติศาสตร์ไทยนะครับ จะมาเล่าถึงการทำยุทธหัตถีนะครับ ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมก็เคยทำไปแล้วนะครับ แต่อันนั้นนะครับก็จะเป็นธนบัตรชนิดราคา 50 บาทนะครับ คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับก็ยังไม่ค่อยละเอียดสมบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประวัติศาสตร์ไทยนะครับ การทำยุทธหัตถีนะครับ เล่าผ่านธนบัตร 100 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่สมบูรณ์มากกว่าเดิมนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ ยุทธหัตถีนะครับ พลิกธนบัตรนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับ ก็จะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปพญาครุฑนะครับ มุมซ้ายด้านบนธนบัตรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทย ขยายขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับมีข้อความธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะมีอักษรข้อความ 100 บาทนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับ เป็นตัวเลขไทยนะครับ บอกชนิดราคาธนบัตร 100 บาทนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขไทยนะครับ 100 นะครับ ส่วนมุมขวาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าถึงการทำยุทธหัตถีนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ พ.ศ. 2098 ถึง 2198 ขออภัยนะครับ ถึง 2148 นะครับ ขยายขึ้นมานะครับ อีกครั้งนะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พ.ศ. 2098 ถึง 2148 นะครับ รายละเอียดการทำยุทธหัตถีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ละเอียดกว่าเดิมนะครับ ก็จะมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ยุทธหัตถีหมายถึงการต่อสู้กันด้วยอาวุธบนหลังช้างนะครับ คนที่ต่อสู้กันไม่ว่าจะเป็น นายทัพหรือพระมหากษัตริย์นะครับ ก็จะนั่งอยู่บน คอช้างนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ ไม่ใช่คนขี่ช้างนะครับ และก็ไม่ใช่ควานช้างนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่า รายละเอียดข้อมูลประวัติศาสตร์ไทยนะครับ เกี่ยวกับการทำยุทธหัตถีครับตำแหน่งที่นั่งตรงนี้ครับไม่ใช่ควานช้างนะครับ จะเป็นนายทัพหรือพระมหากษัตริย์นะครับ ผู้ที่ทำยุทธหัตถีนะครับ จะนั่งตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะเรียกกันว่ากลางช้างนะครับ กลางช้างนะครับ ก็จะเป็นผู้ให้สัญญาณในการรบนะครับ และคอยส่งอาวุธ ให้กับนายทัพหรือผู้ที่ทำยุทธหัตถีนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยนะครับ เนี่ยครับคอย ให้สัญญาณในการรบและคอยส่งอาวุธ ส่วนบริเวณนี้นะครับ มือสองข้างนะครับ ที่ยกชูขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือแพนหางนกยูงนะครับ เวลานกยูงลำแพนหางนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ อันนี้ก็คือส่วนหางนะครับ หางนกยูงนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอาวุธนะครับ อาวุธที่ใช้ในการรบนะครับ คนที่นั่งกลางช้างนะครับ คอยทำหน้าที่ส่งอาวุธให้กับ คนที่นั่งด้านหน้านะครับ คือคนทำยุทธหัตถีนะครับ ก็จะเป็น แม่ทัพ นายทัพหรือพระมหากษัตริย์นะครับ ในการทำยุทธหัตถีครั้งนี้นะครับ ที่ตำบลหนองสาหร่ายนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ส่วนตำแหน่งด้านหลังนะครับก็จะเป็น นายช้างหรือท้ายช้างนะครับ เป็นผู้ควบคุมช้างให้อยู่ในทิศทางที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ ยุทธหัตถีถือเป็นพระเกียรติยศสูงสุด แห่งการรบสมัยโบราณนะครับ เป็นการสู้รบแบบ ตัวต่อตัวของกษัตริย์ หรือแม่ทัพผู้มียศเสมอกันนะครับ และเป็นการรบแบบสุภาพบุรุษ ต่างฝ่ายต่างยอมรับฝีมือของกันและกันนะครับ การเลือกช้างในการทำศึก จะต้องเลือกช้างที่มีคชลักษณะที่ดีนะครับ การเลือกช้างนะครับ จะต้องเลือกช้างที่มีคชลักษณ์ ที่ดีนะครับ จะต้องเป็นช้างที่กำลังตกมัน เป็นช้างที่มีกำลังมากนะครับ เพื่อไม่ให้เกรงกลัวข้าศึกหรือเสียงโห่ร้องของทหารนะครับ ส่วนตำแหน่งของกลางช้างนะครับ กลางช้างก็คือตรงนี้นะครับ มักจะเป็นพระบรมวงศานุวงศ์หรือนายทหารใกล้ชิดนะครับ ต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีทหารผู้ที่เชี่ยวชาญการรบนะครับ จะต้องมีทหาร ที่มีฝีมือนะครับ ก็จะคอยอารักขาช้างทั้ง4นะครับ ขาทั้ง4ของช้างนะครับ คนที่มาอารักขาช้าง ทั้ง4ด้านนะครับ ก็จะเรียกว่าจตุรังคบาทนะครับ คอยป้องกันนะครับ ไม่ให้ ศัตรูนะครับ มาจิ้มเท้าช้างนะครับ เพราะว่าการรบนะครับ ถ้ามีศัตรูเอาหอก มาแทงมาทิ่มเท้าช้างหรือเล็บช้างนะครับ จะทำให้ช้างตกใจวิ่งหนีเตลิดไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ การทำยุทธหัตถีนะครับ จะต้อง มีทหารนะครับ ที่มีฝีมือนะครับ จะคอยอารักขาช้างเท้าทั้ง4ด้านนะครับ เรียกว่าจตุรังคบาทนะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชพ.ศ. 2135 นะครับ โดยกองทัพหงสาวดีมีทหาร 250,000 นาย และพระมหาอุปราชทรงช้างชื่อว่าพายพัทธกรนะครับ ทหารของอยุธยานะครับมีจำนวน 100,000 นายนะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงช้าง นามว่าเจ้าพญาชัยยานุภาพนะครับ เมื่อกองทัพนะครับของกรุงหงสาวดียกมานะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยกพลออกรับศึกนะครับณตำบลหนองสาหร่าย ระหว่างการทำศึกนะครับ ช้างของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ วิ่งตกมัน วิ่ง ฝ่าดงข้าศึกเข้าไปนะครับ เข้าไปอยู่ใน กองทัพของหงสาวดีนะครับ โดยมีทหารติดตามไปเพียงไม่กี่นายนะครับ ด้วยพระปฏิภาณไหวพริบของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทรงเห็นว่าการที่อยู่ในดงของข้าศึกอย่างนี้นะครับ ก็จะมี การเสียเปรียบนะครับ จึงประกาศท้าทำยุทธหัตถีนะครับ กับพระมหาอุปราชนะครับ เพื่อเป็นเกียรติของแผ่นดิน และการทำยุทธหัตถีครั้งนี้ครับ ก็ได้มีการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับ ว่าเป็น มหาศึกครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ที่ทำให้กรุงศรีอยุธยานะครับ ได้รับชัยชนะนะครับ เป็นการประกาศศักดิ์ศรีความเป็นไทยอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ และการทำยุทธหัตถีครั้งนี้นะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็จะฟันพระมหาอุปราชนะครับ ที่ไหล่ขวานะครับขาดนะครับ ทำให้พระมหาอุปราชนะครับฟุบลงอยู่บนคอช้างนะครับ ส่วน ช้างนะครับ ช้าง เจ้าพญาชัยยานุภาพนะครับ หลังจากที่ทำศึกนะครับ ในครั้งนี้นะครับทำยุทธหัตถีครั้งนี้นะครับ ช้างชื่อเจ้าพญาชัยยานุภาพนะครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เป็น เจ้าพญาปราบหงสาวดีนะครับ ส่วนความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องช้างนะครับ วันนี้ก็จะนำมาฝากให้ผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ช้างพายนะครับก็จะหมายถึงช้างตัวผู้นะครับ ส่วนช้างพังนะครับก็จะหมายถึงช้างตัวเมียนะครับ ส่วนช้างสีดอนะครับก็จะเป็นช้างตัวผู้ไม่มีงานะครับ การทำยุทธหัตถีนะครับก็จะประกอบไปด้วย นายทัพหรือพระมหากษัตริย์นะครับ ก็จะนั่งบนคอช้างนะครับ แล้วก็จะมี กลางช้างท้ายช้างนะครับ ส่วนควานช้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าควานช้าง จะมีความผูกพันกับช้างนะครับ บังคับช้างได้นะครับ จะเดินหน้าถอยหลังไปซ้ายหรือขวานะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับควานช้างนะครับ จากภาพยนตร์นะครับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ภาคที่5นะครับ ยุทธหัตถีนะครับ เราก็จะเห็นนะครับนายมหานุภาพนะครับ ถูกยิง นายมหานุภาพคนนี้นะครับ เป็นควานช้างนะครับ ถ้าควานช้างตายนะครับ ก็จะเสียเปรียบนะครับ ก็จะไม่มีคนบังคับช้างนะครับ การทำยุทธหัตถีนะครับ ควานช้างก็มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ จะต้องบังคับให้ช้างนะครับ และคนทำยุทธหัตถีนะครับ ได้เปรียบมากที่สุดนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เล่ารายละเอียดการทำยุทธหัตถีนะครับ ประวัติศาสตร์ไทยนะครับ ให้ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำ ยุทธหัตถีนะครับ ได้เล่าประวัติยุทธหัตถี ผ่านธนบัตรชนิดราคา 50 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ แต่คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็ไม่มีความละเอียดนะครับ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ได้เล่าประวัติศาสตร์ การทำยุทธหัตถีนะครับของสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยนะครับ ตามหลักฐานข้อมูลในประวัติศาสตร์นะครับ ผมก็ได้ศึกษาค้นคว้าแล้วก็รวบรวมมานะครับ หวังว่าท่านผู้ชมนะครับ คงจะได้รับความรู้และประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับ ก็จะเป็นธนบัตร ชนิดราคา 100 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ อันนี้ก็เป็นหลังธนบัตรนะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะครับ ก็จะเรียกกันว่าธนบัตรช้างแดงนะครับ แต่ความจริงนะครับ อันนี้ก็คือธนบัตร อนุสาวรีย์ยุทธหัตถีนะครับ วันนี้เราผมก็มา เล่ารายละเอียด ประวัติความเป็นมาของการทำยุทธหัตถีนะครับธนบัตรฉบับนี้นะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะครับ ก็จะเรียกกันว่าธนบัตรช้างแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าธนบัตรนะครับ พลิกกลับมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของกระผมจนจบนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ